กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมวัวชนพันดุอีกแล้วเช่นเคย วันนี้ผมก็มีโปรแกรมวัวชนมาให้1คู่นะครับผมเป็นคู่เอกประจำวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 นั่นเองนะครับผมนะชนกันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งโพสเตเดียมนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นคู่ที่ 5 นะครับผมพบกันระหว่างโคแดงงามตระกูลสิงห์นะครับผมนะหรือไอ้ทองโย่งนั่นเองนะครับผมนะพบกับโคดุกด้างเพชรสิริมงคลนะครับผมหรือเจ้าน้ำตาลนั่นเองนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นวัวที่มีดีกรีทั้งคู่นะครับผมนะสำหรับคู่นี้นะครับผม ก็เรียกว่าเชียร์ยากเลยแหละครับผมนะก็ทางด้านของโคแดงงามตระกูลสิงห์นะครับผมก็อายุ 7 ปีครับผม ก็ชนมาแล้ว4ไฟนะครับผมนะก็ทางชนก็ทอข้างนะครับผมก็เดินไม่ถอยนะครับผมนะสไตล์การชนก็คลาสสิกนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ ส่วนทางด้านของโคดุกด้างเพชรสิริมงคลนะครับผมนะหรือเจ้าน้ำตาลนะครับผมอายุ 5 ปีนะครับผมชนมาแล้ว1ไฟก็ล่าสุดชนะด้วยนะครับผมนะจากสนามกระบี่นั่นเองนะครับผมนะก็ใช้เวลาไปเพียง8 นาทีนะครับผมก็ทางชนก็ชนเรื่อยๆนะครับผมนะชนเหนียว โอ้เรียกว่าสูสีเลยครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมนะน่าจะกินกันไม่ลงน่าจะกินกันยากอยู่นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับผมทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับผมรวดเร็วเรื่องวัวชนก่อนใครแน่นอนไม่ว่าจะเป็นข่าวสารดูถ่ายสดๆนะครับผมนะเรามีถ่ายสดให้ดูทุกสนามนะครับผม แล้วก็เข้ากลุ่มของผมนะครับผมนะมีแนวทางวางทุกวันนะครับผมนะพร้อมพี่ๆเซียนมากมายที่อยู่ในกลุ่มนะครับผม คอยให้แนวทางทุกวันนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับผมทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับผมปัดขวาไปได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ